Vega & Tarek บทที่ 3 ของหวงของพฤกษ์ นาวินสะดุ้งสุดตัว หันมองคนเรียกทันที ครับ มีอะไรเหรอครับ นี่คุณไม่ได้ฟังบอส present เลยเหรอคะ คนเรียกกระซิบสีหน้าเหยเก เมื่อหุ้นส่วนนับสิบของบริษัทหันมองกันเป็นตาเดียว คือผม นาวินพูดไม่ออก กวาดตามองไปรอบโต๊ะ พบสายตาตำหนิหลายคู่ที่มองมา ก็ยิ่งรู้สึกประหม่า พฤกษ์เห็นดังนั้นจึงพูดนำ เมื่อคืนคุณนาวินคงเตรียมตัว present ดึกไปหน่อยนะครับ เชิญคุณนาวินออกมาพูดเรื่องโครงการรีสอร์ทอนุรักษ์ธรรมชาติสัตว์น้ำริมชายฝั่งของเราสักนิดสิครับ ครับ นาวินรับคำทั้งประหม่า มือสั่นระริก หยิบเอกสารขึ้นมาถือไว้ ก่อนจะเดินมาด้านหน้า อธิบายรายละเอียดประกอบการ presentation ที่เตรียมมาอย่างดี โดยมีพฤกษ์สำรวมกิริยานั่งเป็นประธานหัวโต๊ะ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี เพราะเมื่อเข้าที่นาวินก็อาศัยความเป็นมืออาชีพ present งานจนสำเร็จลุล่วง กว่าจะเสร็จก็ผ่านไปราว2 ชั่วโมงกว่า ที่เขาได้หายใจทั่วท้อง และหลุดพ้นจากบรรดาหุ้นส่วนจอมจับผิดของบริษัท โดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ เสร็จแล้วเหรอพี่วิน จอมทัพพนักงานฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์เดินเข้ามาหยุดทักทาย นาวินลืมตาเด้งตัวจากเก้าอี้ ยืดตัวตรง ยิ้มเหนื่อยๆส่งให้ อืม ชายหนุ่มตอบสั้นๆ เลิกคิ้วมองรุ่นน้องวัยอ่อนกว่าที่เอียงคอมาสำรวจ เขาก็รีบเบี่ยงหน้าหนี มีอะไร ทำไมมองพี่แบบเนี้ย เมื่อคืนเฮียดึกมากดิ ก็ดึกนะ นาวินขมวดคิ้วถามกลับ แล้วถามทำไม ก็แบบว่า หนุ่มรุ่นน้องยิ้มเอียงอาย แล้วกระซิบเสียงใส เห็นปกติมาพร้อมกับบอสตลอด แบบนี้แสดงว่าใกล้มีข่าวดีแล้วใช่ปะ เฮ้ยไอ้บ้า โหยอย่าอายเลยนะ ของแบบนี้มันเรื่องธรรมชาตินะเฮีย วะไอเด็กนี่นี่ ยังกับพี่โตกว่าผมมากนั่นแหละ เรียกผมเด็กอยู่ได้ นี่หยุดเลยนะไอ้จอม นาวินเงื้อมือตั้งท่าจะตี แต่แค่ตั้งท่า เขาไม่ได้คิดจะทำจริงๆ เพราะเข้าใจความหมายที่จอมทัพต้องการสื่อ หน้านวลขึ้นสีเห่อร้อนผะผ่าว จนต้องรีบหันกลับไปหยิบแฟ้มงาน ทำทีเปิดและตอบไปโดยไม่มองหน้า มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ไม่ใช่ได้ไงอ่ะ คนเขาลือกันให้แซดว่าเฮียกับบอส เด็กหนุ่มเย้าอีก ไม่ใช่ก็แล้วกันนะ แล้วนี่นึกไงถามอยู่นั่นแหละ นาวินเหลือบมอง ทั้งที่มือยังระวิงกับเอกสาร ก็มันน่าคิดไง จอมทัพว่าพลางสะกิดนาวินให้มองตาม นั่นน่ะ เฮียดูดิ นาวินมองตาม เห็นพฤกษ์ยืนยิ้มจิบกาแฟพิงประตูหน้าห้อง มองมาแล้วก็ต้องหลบสายตา ไปทำงานไป อย่าสู่รู้ให้มาก แต่ใครๆเขาก็รู้ว่าบอสหมายตาเฮียมานานแล้วนะ เอานะเฮีย รับรักบอสไปเหอะ คนดีๆหล่อๆโปรไฟล์เลิศขนาดนี้ หาได้ที่ไหนอีกอะ นาวินไม่ตอบ เพียงแต่หัวเราะเบาๆในลำคอแทน แต่จอมทัพไม่ยอมเลิกกลับสอดรู้ถามกลับตาใส จะปิดเป็นความลับอีกนานแค่ไหนอะ เฮ้ย ไรวะ นี่อยากรู้จริงดิ ก็เออดิ เฮียก็น่าจะรู้ว่าคนอย่างนายจอมคนเนี้ยนกรู้ขนาดไหน ก็ นาวินเว้นระยะครู่หนึ่ง จ้องตอบสายตาอยากรู้จัดๆของคนถาม ก็คงดูไปก่อนมั้ง ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก ตกลงใช่จริงดิ ผมว่าแล้ว จอมทัพตบเข่าฉาดออกอาการตื่นเต้น นาวินได้แต่ยิ้มแย่ๆ ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพราะรู้ว่าคนอย่างจอมทัพลองได้อยากรู้เรื่องใด ไม่มีวันเก็บความสงสัยไว้ และจะเซ้าซี้ไม่หยุด ตอนนี้ที่ทำได้คือเขาต้องเลี่ยงที่จะตอบแบบตรงไปตรงมาเท่านั้น พึกเดินเข้ามาด้านหลัง ยกนิ้วชี้แตะปากให้จอมทัพที่หันไปเห็นพอดี ก็ถึงกับหน้าซีด เกรงใจเจ้านายจนล่าถอยไปเงียบๆ แต่นาวินที่ไม่เห็น จึงพูดตัดบท พี่กับบอสไม่มีอะไร หึ ไม่มีอะไรเหรอ พึกได้ยินเต็มสองหู นึกเคืองนิดๆ สายตาคมกวาดมองไปรอบๆ ไม่เห็นใครอื่น นอกจากเขาและคู่กรณี ก็เดินเข้าหา ลูบผมนุ่มเบาๆ จนคนโดนสัมผัสถึงกับสะดุ้ง หันมองแล้วกระเถิบออกห่าง บอส บอสอีกแล้วนะ บอกแล้วว่าไม่ชอบให้เรียกเวลาอยู่กันสองคน พึกก้มหน้ามากระซิบ นาวินถึงกับผงะหลบวูบ อย่าฮะ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง ไม่เป็นไรเลย เขายิ้มมุมปากเผยรักยิ้มแก้มบุ๋มสองข้าง คนรักกันหยอกล้อกันเป็นเรื่องธรรมดาออกจะตายไป ธรรมดาของบอสแต่อันตรายต่ออาชีพผมสิ บอกแล้วไงว่าอยู่กันสองคนอย่าเรียกบอส นาวินฟังน้ำเสียงตัดพ้อของอีกฝ่ายก็ได้แต่ถอนใจ ยิ่งพฤกแสดงออกเขาก็ยิ่งเกรงสายตาคนมอง ผมไม่ชอบที่คนมองว่าผมเป็นหนูตกถังข้าวสาร ก็จะเป็นไรไปล่ะ ใครจะว่าไงก็ช่าง แต่พี่ยอมเป็นถังข้าวสารให้วินตก โหยพี่พึกเวอร์ซะ นาวินว่าพลางขืนตัวออกจากฝ่ามือหนาที่พาดอยู่บนไหล่ของเขา ถึงไม่จาบจ้วง แต่นาวินก็ไม่ชอบการกระทำประเจิดประเจ้อ และไม่เคยนึกสนุกที่จะเป็นจุดสนใจ จนต้องลุกหนีเดินออกไปที่ระเบียงเพื่อหลบสายตาสอดรู้สอดเห็นของสามสาวขาเมาประจำออฟฟิศที่กำลังเดินเข้ามา เขาเกลียดนักที่ใครต่อใครชอบมองว่าเป็นเด็กเจ้านายที่จะลากไปไหนมาไหนก็ได้ห้ามขัดใจ เขาไม่ใช่หนูที่อยากตกถังข้าวสาร โดยเฉพาะพฤกษ์ที่ไม่ใช่แค่ถังข้าวสารธรรมดา แต่เป็นถังฝังเพชรอีกด้วย ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าสัวพลเลิก เศรษฐีใหญ่ติดอันดับ1 ใน 5ของประเทศ ที่ใครๆก็รู้ว่าสมบัติตระกูลพัฒนาหิรัญมีมากมายขนาดไหน ทั้งทรัพย์สินเงินทองไม่พอ ยังรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์เกือบทั่วประเทศที่มีชื่อคนในตระกูล โดยเฉพาะบุตรชายคนเดียวของพัฒนาหิรัญเป็นเจ้าของ และชายหนุ่มที่กำลังส่งสายตาวิ้งวิ้งโปรยเสน่ห์ให้เขาอยู่ขณะนี้ก็คือพฤกษ์นายน้อยหนึ่งเดียวแห่งตระกูลพัฒนาหิรัญ ร่างสูงใหญ่ก้าวตามติด นาวินหันกลับมาเจอเข้าก็ชักสีหน้า รู้สึกผิดที่ผิดทาง เมื่อเห็นสายตาพนักงานคนอื่นมองมาที่พวกเขาเป็นตาเดียว หยุดอยู่ตรงนั้นเลยพี่พฤกษ์ นาวินร้องห้าม พลันถอยหลังจนแทบชนระเบียง พฤกษ์หยุดชะงัก สายตาแสดงความผิดหวัง รังเกียจที่จะให้ใครรู้ว่าเราคบกันขนาดนี้เชียวเหรอวิน เปล่าฮะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ท่าทางของวินทำให้พี่อดคิดไม่ได้ พฤกษ์หน้างอจ้องนิ่ง นาวินจ้องตอบตาละห้อย อยากแก้ข้อกล่าวหาที่เขาจงใจรวน แต่พอเหลือบมองไปด้านใน เห็นสายตาสามสาวขาเมาแล้วได้แต่ชะงักมือ ผมไม่ได้รังเกียจพี่พฤกษ์ ผมก็แค่อาย อายเหรอ ฮะ อายทำไม ก็ผม นาวินอึกอัก ถึงจะรู้ว่านี่มันพ.ศ.ไหนกันแล้ว แต่เขาก็ยังอายสายตาคนอยู่ดี พี่พฤกษ์ยิ้มทำไมอ่ะ พี่แค่ดีใจที่วินแค่อายแต่ไม่ได้รังเกียจพี่ ผมจะรังเกียจพี่พฤกษ์ได้ยังไงฮะ นาวินเสียงอ่อยลงทันใด พฤกษ์ยิ้มออกเมื่อได้ฟังคำตอบ เขาไม่ควรคิดมาก ทั้งที่ตกลงกันเอาไว้ตั้งแต่ก่อนคบกัน เขาเป็นคนขอคบ ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่านาวินรักคนอื่น นาวินไม่เคยเรียกร้องอยากให้เขาพาออกหน้าออกตา ไม่เคยเลยสักครั้งให้ต้องเป็นกังวลที่มาคบด้วย มีแต่เขาเองที่เรียกร้องมาตลอด จนรู้ตัวว่าทำให้อีกฝ่ายอึดอัดหลายครั้งหลายครา แต่จะทำไงได้ก็คนมันรัก ไม่เห็นเป็นไรเลย อีกหน่อยแต่งงานกัน วินก็มาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท แล้วเราจะสยายปีกไปด้วยกันไง นี่คิดถึงขนาดแต่งงานเลยเหรอฮะเนี่ย ทำไมพี่คิดไม่ได้หรอ เปล่าฮะ ผมแค่คิดว่าถ้าปีกไม่หักไปซะก่อนก็คงดีอ่ะ นาวินพูดติดตลก แต่กลับทำให้พฤกษ์หน้าเจื่อนถามกับเสียงห้วน นี่ก็หลายปีแล้วนะ วินยังไม่เลิกคิดถึงมันอีกเหรอ โธ่อะไรอีกฮะ นาวินถามย้ำทั้งที่ได้ยินเต็มสองหู ทำไมถามแบบนี้ล่ะ ก็มันน่าถามไหมล่ะ พี่พฤกษ์ อดีตก็คืออดีต สายน้ำไม่ไหลกลับ และคนที่เคยหายไปกับสายน้ำก็ไม่มีวันย้อนกลับมาหาต้นน้ำอย่างผมได้หรอกฮะ แล้วถ้ามันเป็นน้ำวนล่ะ พฤกษ์ตีรวน นาวินได้แต่ถอนใจก่อนตอบ มันก็คงไม่วนกันง่ายๆหรอกมั้งพี่พฤกษ์ ให้มันจริง วินสัญญากับพี่ได้ไหมล่ะว่าจะแต่งงานกับพี่ โอ้ย ทำไมต้องคาดคั้นกันด้วยอ่ะ นาวินเริ่มหงุดหงิด จึงตอบเสียงห้วนกลับไป ไม่งั้นพฤกษ์ก็ไม่หยุดเซ้าซี้ เขารู้ว่าพฤกษ์เห็นเขาสำคัญที่สุด แต่เขาล่ะ นาวินยังไม่เคยไว้ใจตัวเองเลย พฤกษ์ก้าวเข้าหา แล้วหยุดชะงัก ถอนหายใจเสมองออกไปนอกระเบียง ก่อนจะต่อยผนังเบาๆ ระบายอารมณ์ นาวินเห็นแล้วใจหาย เมื่อพฤกษ์เหลือบตามองอีกรอบ แววตาที่ปกติเคลือบด้วยรอยยิ้มคมคาย บัดนี้คมกริบตัดพ้อเหลือใจ ไปไปมามาวินก็พูดเหมือนกลัวใครรู้ความสัมพันธ์ของเราอยู่ดีอะนะ แล้วผมควรกลัวไหมล่ะฮะ เกิดใครมาว่าได้ว่าผมเกาะพี่พฤกษ์ไม่ปล่อย เพราะพี่พฤกษ์รวย ก็พี่เต็มใจไม่ถือ แล้ววินจะถือให้ปวดหัวทำไม เพราะรู้ตัวไงฮะว่าผมไม่คู่ควร นาวินเสียงแผ่วลงทันใด รู้ตัวดีไม่ใช่ลูกผู้ลากมากดีมาจากไหน ถึงมีหน้าตาที่ใครต่อใครบอกว่าคมขำฉบับคนใต้ แต่เขาก็แค่ลูกชาวบ้านธรรมดาที่มีแม่เป็นเพียงแม่ค้าขายของฝากในแหล่งท่องเที่ยว มีพี่ชายอีกคนที่เรียนจบระดับปริญญาตรี และไม่ได้เรียนต่อเพราะฐานะทางบ้านไม่อำนวย นาวินไม่มีพ่อ เขามีเพียงแม่ที่เป็นเสาหลักคนเดียว การเงินจึงขัดสนอยู่บ้าง เขาและพี่ชายอาศัยทุนมหาวิทยาลัยจนจบมาได้ในเวลาไม่ถึง4 ปี เป็น4 ปีที่มีทั้งทุกข์และสุขและเจ็บปวดเพราะใครคนหนึ่ง เพราะเหตุนี้พฤกษ์จึงมาเติมเต็มความรักที่ผิดพลาด เขาเป็นคนดี เป็นคนรักที่ดี ดีชนิดที่คนในอดีตไม่เคยเป็น พฤกษ์ไม่เคยโลเล ไม่หลอดแหละ นาวินจินตนาการเอาเองว่าพฤกษ์น่าจะมีนิสัยเหมือนพ่อของเขาที่ไม่เคยเห็นหน้าเลยตั้งแต่เกิด พ่อของนาวินที่แม่บอกว่าตอนนี้ไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ นั่นมันก็แค่นิทานหลอกเด็ก พอโตขึ้นเขาก็รู้ว่าความหมายนั้นคือพ่อของเขาคงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว วิน คิดอะไรอีกแล้วอ่ะ ผมเปล่า นาวินส่ายหน้า สลัดความคิดฟุ้งซ่านในหัวออก ช้อนตาใสสบแววตาห่วงใยของอีกฝ่าย เขาเห็นคำถามมากมายในนั้น เราอย่าทะเลาะกันเรื่องนี้ได้ไหมพี่พึก เราเคยคุยกันแล้วไงว่าผมขอให้แยกแยะ แต่พี่ไม่แคร์ แต่ผมแคร์ พี่พึกเป็นใครและผมเป็นใคร ผมไม่ชอบให้ใครนินทา พี่พึกก็รู้ว่าสังคมเดี๋ยวนี้ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นแค่ไหน ผมไม่อยากเป็นเผือกร้อนให้คนอื่นนินทาสนุกปากนะฮะ นาวินตัดพ้อ แต่ก็ต้องขมวดคิ้วที่เห็นพฤกษ์เท้าเอวข้างหนึ่ง เงยหน้าขึ้นฟ้า อีกมือปิดปากหัวเราะจนแก้มบุ๋ม ลักยิ้มสองข้างอย่างเคย ขำอะไรอ่ะ นี่ซีเรียสอยู่นะฮะ ขำวิน กลัวอะไรไม่กลัว กลัวเผือก เฮ้ย นี่ไม่ขำนะ ก็มันจริง นาวินเชิดหน้าสบตาคิ้วขมวดหนัก ช่างมันเถอะ ตอนนี้พี่อยากประกาศให้รู้ทั่ว ว่าพี่รักวินมากแค่ไหน ใครอยากเผือกก็เผือกไปดิ กี่กิโลก็เผือกไป แถมเงินให้ก็ยังได้เพราะพี่ไม่แคร์ ไม่พูดเปล่า พึกคว้าแขนนาวินเข้าใกล้ โอบไหล่แนบชิด นาวินตาโตสะบัดตัวหนี แต่ทำไม่ได้เพราะแขนแข็งแกร่งราวปูหนีบรัดไว้จนแน่น เขาได้แต่มองเข้าไปด้านใน พนักงานต่างหลบวูบวาบ ทำทีเป็นทำงานทั้งที่เมื่อครู่ยังโหผึ่งอยู่ ทำไมต้องทำให้เรื่องยุ่งยากฮะ แค่นี้ผมขอไม่ได้เหรอฮะ นาวินกระซิบไม่พอ ยังส่งสายตาตัดพ้อ ดวงตาคลอน้ำตาเมื่อหนีมือแข็งแรงไม่พ้น ทำไมพลึกไม่คิดถึงจิตใจเขาบ้างเลยนะ ช่างปะไร พี่ไม่แคร์ เพราะฉะนั้นวินก็ห้ามแคร์ ไม่แคร์ได้ยังไงอ่ะ พี่พฤกษ์กำลังทำให้ผมเป็นตัวตลกในบริษัท ให้คนซุบซิบนินทาเล่นอยู่นะ โธ่วินน่ะ ผมเหนื่อย นาวินพูดจบก็สะบัดมือพฤกษ์ออก แล้วเบี่ยงตัวเข้าไปด้านใน โดยไม่รอพฤกษ์ที่ถึงกับหน้าเสียเดินตามติด พยายามคว้าแขน แต่นาวินสะบัดออกเบาๆ เร่งฝีเท้าเดินไปจนถึงโต๊ะทำงาน แล้วนั่งก้มหน้าก้มตา ไม่สนชายหนุ่มที่หยุดยืนอยู่ด้านหลัง วินไม่เอาน่า พฤกษ์ถอนใจก่อนก้มกระซิบเบาๆ พี่แค่อยากประกาศให้โลกรู้ว่าพี่รักนะเด็กโง่ เด็กโง่เหรอ เชยชะมัด ฮึ นาวินได้แต่นึกในใจ หากเป็นคนคนนั้นคงไม่ทำกับเขาราวกับเป็นลูกไก่ในกำมือ แบบที่พฤกษ์กำลังทำอยู่นี้ เขาเป็นคนที่มีหัวใจ และไม่ชอบให้ใครฝืนใจ พี่ขอโทษนะ พี่จะไม่ทำอีก ถึงแม้ว่าพี่จะรักวินมากก็ตาม วิน ผมจะทำงาน พฤกษ์รู้แล้วว่านาวินเงียบไปเพราะอะไร เขาจึงต้องเฟดตัวเองออกไปเงียบๆ ส่วนนาวินนั้นถึงแม้ได้ฟังคำรัก แต่เขากลับไม่ได้ตื่นเต้นมากนัก อาจเพราะคำรักจากปากพฤกษ์ ได้ยินบ่อยครั้งจนมันกลายเป็นความเคยชิน จนหมดสิ้นความตื่นเต้นไปแล้ว นาวินมองตามพฤกษ์ที่เดินคอตกออกไป แล้วได้แต่ถอนใจ เขายังรู้สึกผิดอยู่ลึกๆเสมอ ผิดทั้งความรักที่พฤกษ์มอบให้ และผิดทั้งกับพี่ชายตัวเอง เขาไม่ควรคว้าพฤกษ์ไว้ในวันที่หัวใจว้าเหว่จากความรักที่ล่มสลาย จนไม่สนใจว่าจะมีใครบางคนต้องเจ็บช้ำ และใครคนนั้นคือคนใกล้ตัว คนที่หวังดีกับเขามาก ไม่ควรเลย ทางด้านพฤกษ์ที่กำลังจะเข้าห้อง ก็เหลือบมองแผ่นหลังบางของคนรัก แล้วก็ได้แต่ถอนใจ พนักงานที่เริ่มทยอยกลับจากพักกลางวันมา ประจำโต๊ะต่างรู้สึกถึงบรรยากาศมาคุแปลกๆ ก็ต่างมองมาเป็นตาเดียว ทำให้พฤกษ์รู้ตัว ส่งสายตาดุคาดโทษ ทำเอาทุกคนหลบตาวูบก่อนก้มหน้าก้มตาทำงานของใครของมัน ชายหนุ่มกระแทกตัวลงนั่งหลังโต๊ะทำงานอย่างแรง ด้วยความขัดใจ ในเมื่อแสดงความรักกับนาวินต่อหน้าธารกำนัลไม่ได้ ใช้ไลน์ก็ยังดีวะ นึกแล้วชายหนุ่มก็ก้มหน้าก้มตาจิ้มข้อความส่งให้อีกฝ่ายทันที คืนนี้ทำของอร่อยให้พี่กินที่ห้องนะ ไม่ ฮะ ไม่คิดเลยเหรอ พึกหัวเสียกว่าเดิม รีบรัวแป้นโทรศัพท์ต่อทันที แต่พี่อยากคุยเรื่องของเรา สัญญากันแล้วว่าจะไม่ไปหายามวิกาล ก็ไม่ได้ยามวิกาลขนาดนั้นสักหน่อย ไม่เชื่อ นาวินตอบสั้นๆ พฤกถึงจะกลัวอีกฝ่ายโกรธมากแค่ไหน แต่เขารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่นาวินตอบข้อความรวดเร็วทันใจขนาดนี้ แสดงว่าไม่ได้โกรธอะไรมากนัก พฤกจึงส่งข้อความต่อ เมื่อคืนพี่ทำเอกสารการประชุมดึกมาก เมื่อเช้าก็เลยตื่นไปกินมื้อเช้าไม่ทัน ขอแก้ตัวเป็นคืนนี้ได้ไหมอะ นาวินส่งสติกเกอร์รูปเด็กชายส่ายหน้าแทนคำปฏิเสธ แต่พฤกษ์ก็ส่งสติกเกอร์กุมมือหน้าแดงเหมือนคนร้องไห้กลับมา เท่านั้น นาวินก็หมดความอดทน มองซ้ายมองขวา เมื่อไม่มีคนสนใจ เขาก็เดินไปที่ระเบียง แล้ววิดีโอคอลหาทันที ผมว่าเรายกเลิกข้อตกลงมื้อเช้ากันดีกว่าฮะ เดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดว่าเราอยู่ด้วยกัน ใครอ่ะ ชายหนุ่มเลิกคิ้ว สีหน้าคาดคั้นเอาคำตอบ ใครมันกล้าพูด อย่ารู้เลยฮะ เอาเป็นว่าเจอกันข้างนอกเวลาที่สะดวกดีกว่า ไม่เอาอ่ะพี่ว่า ไม่ทันที่พฤกษ์จะตอบ นาวินก็พูดต่อ พี่พฤกษ์สัญญาแล้วนะฮะ ว่าจะศึกษากัน และไม่มีอะไรผูกมัดระหว่างเรา จนกว่าวันหนึ่งที่แน่ใจว่าจะไปกันได้ค่อยว่ากันใหม่ หวังว่าพี่พฤกษ์จะจำได้ ไม่มีข้อยกเว้นเหรอ เขาต่อรอง จ้องนาวินด้วยประกายตาแห่งความปรารถนา นาวินส่ายหน้าทันที ทำให้พฤกษ์คอตกที่โดนดักคอ ชายหนุ่มถอนใจเฮือกแล้วยิ้มออกมา แบบที่คนมองได้แต่หัวเราะขันในใจ เพราะพฤกษ์เป็นคนแบบนี้ที่ยอมทุกเรื่องที่เสนอ นาวินจึงคบเขาได้สนิทใจ แต่นาวินไม่รู้เลยว่าในใจพฤกษ์นั้นร้อนกระวนกระวายแค่ไหน ที่ได้แต่รัก แต่ไม่สามารถแสดงความรักคับอก จนจะระเบิดออกมาได้ เพราะคำร้องขอของนาวิน แล้วเมื่อไหร่กันล่ะ เขาจะได้ผูกมัดนาวินไว้กับตัวเสียที นาวินไม่เคยใจอ่อนกับเขา ไม่เคยเลยสักครั้ง นาวินกำปากกาแน่น แทบไม่กล้าสบสายตาหลายคู่ของสาวๆในออฟฟิศ ที่พอกลับเข้ามาก็แยกย้ายกันทันที จอมทัพเข้ามายืนด้านหลังแตะบ่าให้กำลังใจ อย่าไปใส่ใจเลยพี่วิน สาวๆออฟฟิศเราอ่ะหมายตาอยากฉกบอสกันทุกคนนั่นแหละ นาวินมองรุ่นน้องแล้วหัวเราะก่อนเฉไฉพูดยังกับสาวๆเป็นงูแหละ ถึงจ้องจะฉกบอสของนาย ก็แหงดิ ใครจะไม่อยากเป็นสะใภ้พัฒนหิรัญกันล่ะ นาวินมองตามแล้วรีบหันกลับแทบไม่ทัน เมื่อนึกถึงภาพตามจอมทัพที่พูดซะเวอร์เกินจริง ก็เพราะแบบนี้พี่ถึงไม่อยากให้ใครรู้ไง นี่ถ้าพี่พระเอกซีรีส์อยู่ด้วยนะ รับรองงานนี้มีคนบู๊ยายพวกนี้แน่ นี่ก็เวอร์ไป เวอร์ที่ไหน พูดแล้วคิดถึงเลย เมื่อไหร่จะกลับจากปารีสอ่ะ ได้ยินว่าพรุ่งนี้แหละ นาวินว่าจบก็นึกได้ ตบบ่าจอมทัพเบาๆ ส่วนนาย เตรียมตัวนะ วันมะรืนต้องไปสำรวจเกาะกับพี่ เออดี จะได้ไปพักผ่อนสมองบ้าง ไปกันสองคนเหมือนตอนมหาลัยเนอะเราอ่ะ แต่วันเดียวเราคงสำรวจไม่ทั่ว พี่ว่าอยากจะค้างสักคืนสองคืน มีนายไปเป็นเพื่อนพี่ก็เบาใจหายห่วง ไปกับหนุ่มหล่ออย่างผมหายห่วงแน่นอน จอมทัพพูดจบก็หัวเราะร่วน นาวินเห็นท่าทีกระตือรือร้นของจอมทัพแล้วก็ได้แต่หัวเราะ มีเด็กคนนี้ไปด้วย ก็ดี อย่างน้อยพึกจะได้ไม่ห่วงเขามากนัก และจะได้ไม่ต้องตอบคำถามร้อยแปดพันเก้า around the world ของพึกอีก มะรืนนี้แล้วสินะ ที่เขาจะต้องเดินทางไปใต้ เพื่อสำรวจเกาะใหม่ ที่ครอบครัวของพึกมีโครงการจะซื้อไว้ในครอบครอง ต่อจากเจ้าของเดิมที่ยังต่อรองราคากันไม่ค่อยลงตัว ว่ากันว่าเกาะนี้เป็นเกาะเล็กๆส่วนตัวที่ไม่เปิดให้ใครเข้ามาท่องเที่ยว เพราะเจ้าของเดิมทำฟาร์มเลี้ยงหอยมุกมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และที่นี่เหมือนเป็นสถานที่ลี้ลับที่ไม่เคยปรากฏแก่สายตานักท่องเที่ยวมาก่อน แต่วันนี้เจ้าของถึงวันปล่อยมือ นาวินจึงรับหน้าที่ออกแบบรีสอร์ทอิงธรรมชาติบนเกาะ เขาจะแสดงฝีมือเพื่อจะได้เป็นที่ยอมรับในวงการสถาปนิก และคืนกำไรให้แก่สังคม โดยการทำให้เกาะเล็กๆที่เต็มไปด้วยหิน ไม่มีหาดทรายแห่งนี้ กลายเป็นรีสอร์ทที่เอื้อประโยชน์ต่อชุมชน และอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งมากกว่าเน้นสันทนาการชายหาดแบบที่เคยทำที่อื่น และถ้าโครงการนี้สำเร็จ เขาคงกล้ายืนเคียงข้างพฤกษ์ในฐานะคู่คิดในอนาคตได้อย่างเต็มภาคภูมิ